เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
บอสนอนอยู่เหรอวะ
อืมยังไม่ตื่นเลย
แต่กูว่านะ บอสเราคนใหม่เนี่ยแม่งยิงคมแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย
จริง5-1เอาแม่งไม่ลง
กูก็งง แต่กูว่านะเว้ยการแต่งตัวบอสเราแม่งแปลกๆว่ะ
ใช่
ไม่เหมือนพวกเราเลยอะ
ใช่กูไม่ได้ถามนานแล้ว
แต่กูรู้จักวัดวัดหนึ่งนะเว้ย
วัดอะไรวะ
มันสามารถแบบ มันสามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนบอสเราได้เป็นแบบพวกเราอะเว้ย ลองปลุกบอสดูปะ
ได้งั้นมึงปลุก
ไป บอส
บอสครับ
บอสครับบอส
หืม
บอสตื่นบอสเช้าแล้วผมจะพาไปวัดบอส
โอ้ ยว่าไง
ผมจะพาไปวัดบอส ตื่น
อ๋อไปวัดเหรอไปทำบุญเหรอ
ใช่ครับไปทำบุญ
โอเครอแป๊บหนึ่ง
โอเคครับผมรอข้างล่างนะบอส
เร็วเลยบอสเร็วเลยบอสเร็วเลยบอส
เจอกันข้างล่างบอส
โอ้ยมาปลุกอะไรเนี่ย
ไปเอาหน้าบอส
จะไปไหนกันนะ
บอสขึ้นเถอะเดี๋ยวผมพาไป ถึงแล้วครับบอสวัด
คนมาทำบุญที่นี่เยอะจังวะเมื่อกี้เห็นผู้หญิงด้วย
ใช่บอส
เราต้องไปไหนต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่บอส
ใช่ครับผม
ใช่บอส
นำเลย ข้างในนี้มันมีอะไรอ่ะ
มีพระเจ้าครับ
พระเจ้า
ใช่
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นพระเจ้าแล้วก็ไม่เคยมาที่วัดนี้ด้วยวัดอะไรอ่ะ
นี่แหละบอส วัดจีนครับเขาเรียกว่าวัดจีน วัดที่สามารถเปลี่ยนบอสให้เป็นเหมือนพวกผมอะ
ฮะ มันมีด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่บอสบอสที่นี่แหละเขาเลื่องลือมากผมได้ยินมาหนาหูเลยอะ
นี่แหละครับบอสตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
เพิ่งเคยได้ยินนะ
เชิญครับบอส ด้านนี้ครับ
จะมีพระเจ้าโผล่มาจริงๆเหรอ
ใช่ครับต้องนั่งก่อนครับ
อ่ะโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ พวกเองกำลังทำอะไรอะ
ขอพรให้บอสไงบอส
ไม่เห็นมีพระเจ้าสักตัว
บอสแต่เราอย่าลบหลู่ดีกว่าบอส
นี่ไงผมบอกบอสแล้ว ว่ามีจริง
แทบไม่อยากเชื่อสายตา เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วเหรอ สิ่งที่มันเหนือธรรมชาติอะ แล้ว ผมต้องทำไงต่อ
เอ็งมาธุระอะไรหรือไอ้หนุ่ม
ผมไม่รู้ครับ ลูกน้องผมพามา
พอดีบอสผมเขาอยากจะเปลี่ยนร่างให้เป็นเหมือนพวกผมอะครับพระเจ้า
เปลี่ยนร่างอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเปลี่ยนแล้วมันยากที่จะคืนกลับนะ เอ็งแน่ใจแล้วเหรอ
ถ้ามันเป็นความต้องการของลูกน้องผม ผมก็พร้อมครับ
เจ้าพร้อมที่จะไปอีกโลกหนึ่งแล้วนั้นใช่ไหม
พร้อมครับ
งั้นเจ้าจงท่องตามข้า
โอเคครับ
กะละมังสังกะสี
กะละมังสังกะสี
ถ้วยน้ำพริกปลาทู
ถ้วยน้ำพริกปลาทู
สบู่หลังตู้เย็น
สบู่หลังตู้เย็น
ปลาเค็มแม่กลอง
ปลาเค็มแม่กอง
ระยองยะลา
และยองยะยา
สงขลาข้าไม่ไป
สงขาข้าไม่ไป
กรรไกรผ้าไหม
กันไกรผ้าไหม
เสื่อ
เสื้อ
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ชุดทรงเครื่อง
ชุดทรงเครื่อง
โอมข้าจงแปลงกาย
โอมข้าจงแปลงกาย
จุ๊บหมวด
จุ๊บมั่ว นี่มันคาถาจริงๆใช่ไหม
ใช่ มันศักดิ์สิทธิ์นะ
โอเคครับ ผมไม่อยากลบหลู่
เพียง
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง
ฮ่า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 ข้ามันแน่อยู่แล้ว
มันเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้ผมยังเป็นชอปเปอร์อยู่เลย ผมกลายมาเป็นแม็กซิมได้ยังไงเนี่ย
เมื่อเจ้า ได้เลือกแล้ว มันยากจะหวนคืนจงจำไว้
ผมงงไปหมดแล้วอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ผมบอกบอสแล้ว
งั้นก็แสดงว่าแต่ก่อนพวกเองก็เคยเป็นเหมือนข้า เอ็งเคยเป็นมนุษย์มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้วบอส
เออ อืม รู้สึกว่าไอ้ตรงกลางมันเล็กลงนะ
เฮ้ยข้าให้ไปเยอะนะนั่นน่ะเองดูดี
มันดูเล็กๆยังไงไม่รู้อ่ะ ปกติของผมมันจะใหญ่กว่าเนี้ย
นี่เล็กเหรอครับบอสขาทางไงนะ
อ๋อ นั่นสินะ งั้นผมขอตัวลาก่อนนะครับ คุณพระเจ้า ขอบคุณมากครับ
ๆโชคดี อย่าลืมท่องคาถาข้าไว้ด้วยล่ะกะละมังสังกะสี
เออ คงจำไม่ได้แล้วแหละครับ คงไม่คิดจะกลับร่างเดิมแล้วถ้าจะต้องท่องคาถาเดิมๆนะครับ ผมจำไม่ได้ ลาละ บาย
ขอบคุณครับท่านพระเจ้า
โชคดี
ไปพวกเรา แม่งเรื่องแบบนี้มันมีด้วยเหรอวะ
ผมบอกบอสไปแล้วไม่เชื่อบอสจะลบหลู่
มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าคนนี้ทำไม่ได้
ถูกใช่
โห สุดยอดเลยว่ะพวกเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องเหนือธรรมชาติมันมีจริงๆ ไปเถอะพวกเรา วันนี้เราคงจะต้องกลับไปคุยกันที่บ้านยาวๆ ปะ
บอสเดี๋ยวผมวิ่งก็ได้บอสมันจะออกกำลังกายอ่ะ
ฮะ ไม่ ขึ้นรถมาก่อน ไม่เป็นไรหรอก บ้านอยู่ใกล้ๆเอง ขึ้นรถมาก่อน
โอเคบอส
แต่รถมันดูเก่าหน่อยนะ
อะไรบอสเก่าก็นั่งครับผม
บอสผมบอสจะขี่รถคันไหนก็คือบอสผมอยู่ดีอะ
พอดีที่บ้านไม่ค่อยมีเงินน่ะ
เฮ้ยบอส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 
เฮ้ย
อะ
เราจะไปยังไง
เอ้ยนี่ไง
สวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับ
ผมชื่อแม็กซิมครับ แล้วสามคนนี้เป็นน้องของผม มีอะไร
สวัสดีครับ
ให้ช่วยเหลือไหมครับ
เออ พอดีว่า จะไป สะพานปลาไปตกเบ็ด กับเพื่อนสาวครับ
อะ ไปอะไรนะครับ
ตกเบ็ดครับ
<clears throat> ไปตกเบ็ดค่ะ
อ๋อ ไปตกเบ็ดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ให้ผมไปส่งไหม
ก็ดีนะคะ
เออ ไอ้จ้า ไอ้ซอ เอ็งอยากวิ่งใช่ไหม ไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งเขาก่อน เชิญขึ้นรถเลยครับ
โอเคบอส
อ่ะ
เออ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ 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 นั่งเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ลูกน้องผมวิ่ง มันอยากออกกำลังกายไงใช่ไหมซอน
ใช่พี่
ไอกระต่ายโง่
อะ
ไม่มีอะไร ต้องการให้ผมช่วยไปส่งที่สะพานปลาใช่ไหมครับ ผมยินดีไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ทางอ่ะ
เออ ตรงไปค่ะ เดี๋ยวพีนบอกทางเอง เออ คุณยังไม่ได้ถามชื่อเราเลย
อ๋อ เออ มันก็จริงอ๋อชื่ออะไรกันบ้างอะครับสองคนอะ
เราชื่อฟีนค่ะ ส่วนเพื่อนชื่อ
ชื่อเคลลี่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณเคลลี่กับคุณฟินสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ผมชื่อแม็กซิมครับส่วนลูกน้องผมชื่ออะไรบอกเข้าไป
ที่กระต่ายครับ
ฮะ
แรบบิท
กระต่าย
อ๋อคุณแรบบิท
ครับผม
คุณนี่จิตใจดีจังเลยนะคะมาส่งปีนกับเคลลี่ด้วยอะ
ใช่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับพอดี ผมเองก็ว่างนะครับ
แล้วอยากจะแวะตกเบ็ดด้วยกันไหมคะ
เออ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ โอกาสหน้าถ้าผมพร้อมผม จะมาแถวนี้เผื่อเจอก็จะได้ตกด้วยก็ได้ครับแต่วันนี้ผมมีธุระที่จะต้องไปคุยที่บ้านนะครับ แลกเบอร์กันไว้ไหมครับ
ก็ดีนะคะ
คนไหนชื่อฟินคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกคนชื่อเคลลี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ครับคุณฟิน แลกเบอร์กันไว้ครับเบอร์ผม0001 04ตัวแล้วก็11ตัวถ้าคุณ จะชวนผมคุณก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมต้องขอตัวกลับก่อน
โอเคค่ะ ฟีนเมมเบอร์แม็กซิมไว้แล้ว
แม็กซีนไม่ใช่แม็กซีนแม็กซิมครับแม็กซิม
แม็ก โอเคค่ะคุณแม็กซิม
ครับ ผมขอตัวก่อนนะ
เจอกันนะคะ เออแล้วค่าโดยสารนี่ต้องจ่ายไหมคะ
ค่าโดยสารเหรอครับไม่เอาดีกว่าครับ มาส่งให้ฟรีเลย
เขาจิตใจดีจังว่าไหมเคลลี่
อืม ใช่เป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะหายากมากเลยอะ
แถมหล่อด้วยบอสผมอะ
อ้าว
จิตใจดีด้วยครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ไว้เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบายครับ
บาบุย
เฮ้ยเขาชวนไปตกเบ็ดแปลกๆเพราะว่า
พี่ผมว่าเขามีใจ
เขามีใจให้พี่เหรอ
ใช่เขาอาจจะมีใจให้บอสนะเอาจริงๆอะ
พี่ พี่หน้าตาหล่อเหรอวะน้อง
ใช่พี่ทั้งหล่อ ทั้งนิสัยดี
เป็นคนดีมันดีอย่างนี้จริงๆสาวๆชอบ
คุณผู้ชายคนเมื่อกี้เขาก็ดูเป็นคนดีเนาะ
อืม เขาดู จิตใจดีอะ เข้ามาจากวัดตามหลังเรา
ดูมี
เขาน่าจะไปทำบุญมา
แสดงว่าเขาก็เป็นคนธรรมะธัมโมเหมือนกันนะ
เขาก็ดูน่ารักดีนะ
มีใจปะเนี่ย
บ้า ใครจะไปมีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ แค่บอกว่าเขาน่ารักดี
ฉันว่า ถ้าชอบอะ ก็น่าจะลองทักเขาไปนะ
ให้ทักเข้าไปเลยนะเหรอ
เคยได้ยินคำนี้เปล่าน้อง ไม่ทักรักไม่เกิดอะ
อืม จะลองเชื่อเคลลี่ดูสักตั้งละกัน
ลองดู
เฮ้ย มีคนโทรมาว่ะไอ้แรบบิท
อย่าบอกนะบอส
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณแม็กซิม
ว่าไงครับคุณฟิน
นั่นไง
อืมพอจะมีเวลาว่าง ไป กินข้าวด้วยกันไหมคะ
มีครับมีที่ไหนครับส่งโลมาเลย
ได้ค่ะพอดีว่ามาปีอยากจะ เลี้ยงตอบแทนที่คุณแม็กซิมมาส่งไปตกเบ็ดวันนั้นน่ะ
โอเคครับได้เลยงั้นเจอกันครับเดี๋ยวผมไปหา
โอเคค่ะเจอกันค่ะ
ครับเจอกันครับ เฮ้ยพวกมึง งั้นเดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะพอดีกูต้องรีบไปรับฟินอะ ไว้เจอกันเว้ย
โอเคครับบอสโชคดีครับผม
โอเค
บอสเปลี่ยนร่างมาแม่งหล่อชิบหายเลยว่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เฮ้หวัดดีฟิน
สวัสดีค่ะแม็กซิม
หวัดดีเคลลี่
สวัสดีค่ะ
เออ ผมไม่ค่อยมีรถใหม่นะมีก็มีแค่รถมรดกตกทอดคันเนี้ยจะไปได้หรอมันค่อนข้างร้อนนะแอร์มันไม่ค่อยเย็นนะแอร์มันเสียแต่ว่าแม็กซิมยังไม่มีเงินไปซ่อมเลยอะ
มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ไปได้อยู่แล้ว
รถก็ค่อนข้างไม่ค่อยนิ่มนะลงหลุมก็อาจจะเจ็บก้นหน่อยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ไปได้นะ
โอเค งั้น เคลลี่ จะไปด้วยไหมอ่ะหรือว่าฟินจะไปกับแม็กซิม2
ค่ะ
ต่อ 2
เออจริงๆเคลลี่แค่มาส่งเพื่อนนะคะจริงๆเคลลี่มีธุระคิดว่ายังไงต้องฝากฟีนไว้ด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมดูแลให้ครับได้เลยครับไม่มีปัญหา
งั้นฝากฟีนด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
งั้นเจอกันนะเพื่อน
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
จะไปร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลยเดี๋ยวเราพาไป
แม็กซิมมีร้านแนะนำเหรอ
มี
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย กินจุจังระวังติดปากนะ
<laughs> แม็กซิมนั่นแหละระวังเลอะปาก
เออ <laughs> ไม่หรอก แกนั่นแหละระวังเลอะ
ซื้อชะมัด แม็กซิมถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะ ให้ถ่ายรูปให้เหรอ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับใช่
ได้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 เอายังหนึ่งสองสาม
เอายัง
แชะ เอาอีกท่าไหม หนึ่งสองสาม น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
น่ารักหรือเปล่า ทะเลแถวนี้สวยจัง ฟีนไม่เคยมาเลย
สวยเหรอ
ใช่
ไว้ว่างๆจะพามาเที่ยวอีกนะไม่เคยมาจริงเหรอ
ใช่ครับ ไว้ แม็กซิมพาฟีนมาเที่ยวนะ
ได้ ทะเลมันก็ต้องคู่กับเรืออยากไปนั่งเรือไหมวันนี้เราก็เที่ยวกันมาพอสมควรแล้วอยากไปนั่งเรือหรือเปล่า
ก็ดีนะ ดูนู่นสิ
หืมอะไรอะ
ทะเลสวยดี
สวยเหมือนคุณน่ะ เออ ผมคิดว่า ผมรู้สึกดีกับคุณนะ
คิดว่า ฟีนก็รู้สึกดีกับแม็กซิมเหมือนกัน โอ้โหสนุกจังเลย แม็กซิมขับเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
หรอ สนุกหรอ
ใช่
นี่แน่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 
เปรียวหมดเลย
เป็นไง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 
ฟีนจะตกไหมเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะเข้าฝั่งดีกว่า
เคลลี่ มีสาวๆให้มาแนะนำให้เสียไหม ช่วงเนี้ย
เอ้ยนี่ไงคะเดี๋ยวเคลลี่เนี่ยจะพาไปเจอเพื่อนเพื่อนของเคลลี่คนเนี้ย บอกเลยว่าแซ่บ มาก
แซ่บแล้วสวยไหมอ่ะ
ๆอืม
เสียก็ได้แบบเด็ดๆเลยอ่ะเสียขอแบบ เสียเสีย อยากได้แบบมันที่สวยหมวยเอ็กอะไรอย่างเงี้ย
เอายมีทุกอย่างที่เสียต้องการเลยค่ะ
อืมเสียได้แบบนั้นแหละ แล้วนี่
อ่ะเสีย
รถใครกันเนี่ย
อืม รถคุ้นๆเหมือนเคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ แถมยังไม่ทันลงจากรถก็ได้กลิ่นคนจนแล้วอ่ะ
ทำไมรถมันดูกระจอกจังเลยอ่ะ แก่ๆอย่างเงี้ยเหรอ สนิมเขอะเลยนี่ ตอนจอดข้างๆอย่างเงี้ยมันจะดีเหรอ กลิ่นรถกลิ่นคนจนอยู่เลยอะ
<laughs> ก็จริงค่ะเคลลี่ว่ามันจะทำให้ราศีรถของท่านดูหมองไปเลยอ่ะ
เอารถคันนี้ไปที่อื่นได้ไหม บอกให้น้องลูกน้องมาเก็บได้ไหมคันเนี้ย เป็นรถใครอ่ะ
อืมแต่
ผมว่าเดี๋ยวก็คงเจอเจ้าของอะบอส
อุ๊ย ทะเบียนมันดูคุ้นๆนะคะเหมือนของคนรู้จักเลยอ่ะ
ตกหลุมมันน่าจะเจ็บก้นนะเนี่ยแล้วคันเนี้ย โอ้โหโคตรกระจอกเลยว่ะ
อืมท่าน
เอ้ย
อย่าเอาความจริงมาล้อเล่นสิคะ
สาวๆหน้าคงเจ็บตูดอ่ะ
ไม่ครับรถบอสน่าจะนุ่มเกินไปครับ รถเขาคงเข้าไม่ถึงหรอก
ก็ วันนี้เที่ยวสนุกมากเลยนะฟิน
ฟินก็สนุกเหมือนกัน แต่ หมดเวลาสนุกแล้วสิเราต้องกลับแล้วใช่ไหมอะ
ใช่เราต้องกลับแล้วอ่ะ วันหลัง จะพาฟินไปดูหนังด้วยกันนะ ที่บ้านของซิมมีทีวี
ได้สิคะ
เปิดหนังดูได้ทั้งคืนเลยจะดู Netflix หรือจะดู AV ซิมไม่มีปัญหา
ฮะ
อืมล้อเล่นล้อเล่นกลับกันเถอะมันจะมืดแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
อืม
เคลลี่นี่นะ
เคลลี่นี่
ใช่เคลลี่นี่ เคลลี่มาทำอะไรที่นี่เคลลี่
อะ
สวัสดีเพื่อน
อ๋อรถไอ้หมอเนี่ย
เพื่อน เออ ฟีน
สวัสดีครับ
วันนี้อะเคลลี่ไปเที่ยวมา เคลลี่มีคนมาแนะนำให้ฟีนรู้จักด้วยแหละ
ใครเหรอ
ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าฟีนตรงเนี้ย <clears throat> ท่านเป็น เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ อันดับหนึ่งของประเทศเราเลยนะ
อืม
สนใจไป นั่งรถผมไหมครับแอร์เย็นๆนั่งไม่เจ็บตูดด้วย
เออ
สนใจไปด้วยกันไหมครับคุณผู้หญิง มันดีกว่านั่งรถเหนื่อยๆคันเนี้ย
นี่จะบอก
สนิมเขรอะอย่างเงี้ย
เคลลี่จะบอกอะไรให้นะเขาอะเป็นผู้มีอิทธิพล มีอนาคต แถม ที่สำคัญน่ะ ดูมีเงิน มากกว่าผู้ชายแถวนี้ด้วยอะ เคลลี่ว่าฟีนไปกับท่านเขาน่าจะดีกว่านะ
อืม
มากับพี่ก็ได้ ไม่ต้อง คิดอะไรมากหรอก ไอ้นายเหยเนี่ยทิ้งไปซะ ไปเราไปกันเถอะ เหม็นกินคนจนว่ะ
ไปค่ะ
แฟนเธอะ
เรามันจนเรามันไม่มีอะไรอย่างที่เขาพูดจริงๆนั่นแหละเรามันเป็น คนธรรมดา ฟินไม่ต้องกลัวว่าเราจะมองว่าฟินเป็นผู้หญิง ไม่ดีหรอกนะในสายตาเราฟินก็เป็นคนที่ ดีเสมอ เอาตรงๆคือเรารักฟินไปแล้วอ่ะ
ปี
แต่ ฟีนไม่อยากทะเลาะกับเพื่อน ขอโทษแม็กซิมด้วยนะ
เอา ซะงั้น เอา
ลาก่อนไอ้หน้าเหย
เอาฟิน ฟิน ฟิน
เจอกันจ้า
ฟิน
ไกลจนสุดสายตา
ฟิน
อร่อยหรือเปล่า
ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นความทรงจำ
กินจุจังระวังติดปากนะ
แม็กซิมนั่นแหละระวังเลอะปาก
นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน
หนึ่งสองสาม
เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราใกล้กัน
ดูนู่นสิ
หืมอะไรอ่ะ
กลัวใจจะเปลี่ยนผัน
ทะเลสวยดี
ไป
สวยเหมือนคุณน่ะ
ฝน พรำเปรียบบางครั้งฉันพบเธอแววตา ของเธอ ตรึงใจ รักเรา